ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็พบกันเป็นคลิปแรกนะคะในโค้งสุดท้ายนะคะ ซึ่งไม่ได้ลงคลิปมานาน 3 เดือนกว่าน่าจะได้แล้วนะคะก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะที่ทำให้ผิดหวังสำหรับแนวทางตัวเลขนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะแอดไม่ค่อยว่างนะคะมัวแต่ทำงานสวนนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาหาตัวเลขไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าวันนี้ก็มาพบมาเจอกันในโค้งสุดท้ายนะคะแอดก็อยากจะให้ FC ของช่องโชคดีไปกับพี่ผู้โชคดีนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ถูก867นะคะตรงๆ3ตัวนะคะรับเต็มเต็ม140,000นะคะแอดก็มีแนวทางจากผู้โชคดีมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้โชคดีไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นกเอี้ยงครับ
นกเอี้ยงบอกตัวเลขบอก
ครับผม
โอ้นกเอี้ยงบอกยังไงเนาะ
นกเอี้ยงบินมาแล้วมาเกาะในทะเบียนรถแล้วก็
จิก
จิก
ทะเบียนรถ
678
678
แล้วก็สักพักหนึ่งมันกลับหัว
กลับหัว
867
โอ้ถูกตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ตรง
โอ้ยินดีด้วยค่ะ จ้า <laughs> ผู้โชคดีนะคะถูกงวดที่ผ่านมา867เนาะมันออก 867
งวดนี้แหละงวดเมื่อกี้
งวดที่นั่นแหละงวดวันที่16นะ เนี่ยนะคะรับไปเต็มเต็มเท่าไหร่
140,000
140,000โอ้ ยินดีด้วยค่ะ จ้าขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะวันนี้ก็ ตีหมูเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องเนาะ จ้าขอบคุณจ้าสวัสดี วันนี้ก็จะมาตามติดนะคะตัวเลขจากผู้โชคดีงวดที่ผ่านมานะคะที่ถูก867 140,000นะคะ ก็แอดเชื่อว่าหลายต่อหลายท่านนะคะรอคอยตัวเลขจากผู้โชคดีนะคะวันนี้ก็มาตามถึงที่ถึงบ้านเลยนะคะนี่ผู้โชคดีนั่งรออยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะผู้โชคดีสวัสดีค่ะโอ้โห วันนี้ก็มี FC ให้มาตามตัวเลขให้ค่ะเผื่อว่าจะโชคดีเหมือนคุณพี่เนาะ
ครับ
โอ้เนาะฝันดีหรือยังเนาะหรือว่าได้ตัวเลขหรือยังคะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว คือ รอบนี้ได้มายังไงเนาะรอบนี้นกบอกอีกไหมคะนก
ไม่
อ๋อนกไม่ได้บอกเนาะ
ไม่ได้บอก
ฝันหรือว่ายังไงคะ
ไม่ได้ฝันครับ
ไม่ได้ฝัน
รักเลขนี้รักมากด้วย
โอ้คือชอบคือรักเลขนี้อยากซื้อเลขนี้เนาะ
ชอบ ครับ อยากซื้อเลขนี้
อ๋อค่ะค่ะ ได้ตัวไหนคะ
583
583อ๋อสามตัวเม็ดเดียวเลยเนาะ
เม็ดเดียว
อ๋อค่ะคืองวดนี้ไม่ได้ฝันเลขนกไม่ได้บอกนะคะแต่ว่าเป็นตัวเลขที่ชอบแล้วก็รักอยากจะซื้อนะคะ เนาะ ก็เผื่อว่ามีอะไรดลจิตดลใจให้เราซื้อตัวนี้ก็ได้เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่เรามองไม่เห็นเนาะ โอ้ยเปเอ้ย583เนาะเม็ดเดียวเลยเนาะ
เม็ดเดียว
คุณพี่จัดหรือยังคะ
จัดแล้ว
จัดแล้วตัวเท่าไหร่เนาะ
ไอ้เลข ตัวละ100 50,000
อ๋อคือใบละ50,000เนาะ
ใบละ 50,000
ซื้ออ๋อเพราะว่าไอ้ใบละ140,000หาไม่ได้เนาะ
ไม่มี ไม่มีเลย
ไอ้งวดก่อนที่ถูกก็คือถูกใบละ140,000เนาะ
140,000
อ๋อค่ะค่ะ ก็สำหรับ FC ท่านใดที่รอคอยนะคะจัดตามได้เลยนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันเนาะ
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าคุณพี่ก็ยังคงใจดีแบ่งปันแนวทางให้กับทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะในงวดนี้เนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็น่าเสียดายไม่ได้เอาลงช่องเนาะ มัวแต่โอ้ยมัวแต่วุ่นๆอยู่เนาะตอนเราไปวัดเนาะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้นำเสนอนะคะแต่ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่างวดนี้ก็แบ่งปันมาแล้วนะคะมั่นใจไหมคะ
100%
100% เนาะ
100%
โอ้ย100%นะคะเดี๋ยวให้คุณพี่อวยพรให้ FC หน่อยอวยพรคือครับ
ตัวนี้แล้ว
ก็อวยกี่โชคดีจ้ะนะ
<laughs> ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีครับ
อ๋อค่ะ
วันที่ 1
กันยา
กันยายนนี้
ค่ะค่ะ
พร้อมๆกันพร้อมกับผมนี่แหละ
เออโชคดีไปด้วยกันเนาะ
ครับโชคดีไปด้วยกัน
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณผู้โชคดีมากนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ของช่องนะคะก็ขอให้ตัวเลขของคุณพี่เข้าปังปังรวยๆยกช่องไปด้วยกันเนาะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วันที่ปะ ประมาณวันที่27นี่แหละ
อ๋อ
ไปที่สะพาน
สะพานไอ
ตรงนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็มีคนแก่แกขับรถผ่านมานะ แบบไม่รู้จักกันเลยนะแกมาทัก
อยู่ๆมีคนแก่มาทัก อ๋อทักว่ายังไงคะ
ว่า ไม่ได้ตาม งวดต่อไปเหรอ
อ๋อ
แต่ทำไมเขารู้แต่เราไม่รู้จักเขานะ
ค่ะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาหยุดตรงสะพานทัก
อ๋ออยู่ๆก็มีคนแก่ หยุด ที่สะพานแล้วก็มาทักบอก
ถามว่าไม่ได้ตามอีกบอกงวดนี้
อ๋อไม่ได้ตามอีกบอกงวดนี้
นั่นแหละ
หรือว่าเขาจะให้ตามไอ้เลขเก่าไหมเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ เขาบอกว่าไม่ได้ตามอีกบอกงวดนี้
อืม นั่นแหละ
เพราะว่าเลขเก่าที่ถูกงวดที่ผ่านมาคือ
ก็ 867
867เนาะตัวเก่าเนาะ
เออ อืม
อ๋อแต่ว่าเราซื้อตัวใหม่เนาะ
อืม
เราซื้อตัวที่ให้สัมภาษณ์
583
583เนาะอ๋อ หรือว่าเขาจะให้ ซื้อตัวเก่าไหมเนาะเนาะเขาบอกว่า
ไม่รู้
เรา
แต่เหมือนกับยายแสนแกบอกว่าแกชอบเลขเก่าอีก
ชอบเลขเก่า
อืม
อ๋อแอดก็ชอบเลขเก่าไอ้ 8668นะ
86 เขาชอบ8มันออก867
อืม ค่ะ
แต่เขาจะเอา768หรืออะไรอย่างนี้แหละ
อ๋อจะกลับเอาเนาะ
ประมาณ นั่นแหละ
ก็ไม่แน่เนาะอย่าลืมซื้อตัวเก่าด้วยนะคะให้สลับที่กันเอาเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เพราะว่าตัวเก่าวันก่อนมันออก867อันนี้เราก็ซื้อ687ก็ได้หรือว่า 8 เนาะหรือ 68
อืม แล้วแต่ชอบ จัด หลักเอาเอง
อ๋อสลับจับคู่เอาเองเนาะอย่าลืมตัวเก่าเนาะ
เพราะว่าคนแก่นั้นก็ไม่เคยรู้จักนะไม่รู้ว่าแกอยู่บ้านไหน
เขาบอก อีกไหมว่าเรา จะได้กี่งวดประมาณนี้นะ เขาทักบอกไหม
ก็เขาบอกว่า น่าจะ3นะ
อ๋อเขาบอกว่าจะมีโชค3
แต่ไม่รู้ยังไง
งวดติด
อืม
แต่ก็ต้องรอลุ้นงวดนี้เนาะ
แต่ต้องรอรุ่นงวดนี้ก่อน
เพราะว่าเพิ่งได้งวดแรกเนาะงวดแรกงวดหนึ่งงวดสองก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละรุ่นไปพร้อม กับ FC เลย
อ๋อใช่ใช่แต่ที่ชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
นั่นแหละก็385แหละโอ้ยไอ้85ไอ้583เออ 583
583คือตัวที่ชอบที่สุดนะคะแล้วก็ตัวกันตัวรองก็คือตัวเก่าเนาะตัวเก่าของงวดที่ผ่านมานะคะ
เออ นั่นแหละตัวเก่า
ก็รอลุ้นไปด้วยกันนะคะในงวดประจำวันที่1 กันยายนพ.ศ. 2567 นี้นะคะก็ไม่แน่นะคะเราอาจจะโชคดีไปด้วยกันก็เป็นได้เนาะ ค่ะก็ขอให้คุณพี่โชคดีอีกนะคะแล้วก็ FC โชคดีไปด้วยกันรวมทั้งตัวแอดด้วยเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ